สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบสก็เจอปัญหาหนึ่งนะคะ ทุกคนนั่นก็คือผิวคล้ำผิวหมองขาลายผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ ซึ่งทำให้เวลาที่เบสแต่งตัวนะคะ หรืออยากจะโชว์ผิวเนี่ยเบสไม่มั่นใจนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเบสเจอตัวหนึ่งค่ะทำให้เบสนะคะ มั่นใจแล้วก็โชว์ผิวได้อย่างเต็มที่นะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ โสมมะพร้าวค่ะ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะ ดังแล้วก็มีการบอกต่อกันมาอย่างยาวนานนะคะ เพราะว่าโสมมะพร้าวเนี่ยมีสารสกัดของโสม โปรตีนมะพร้าว ทานาคารมหานะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากชนิดอื่นๆอีกนะคะ 9 ชนิดเลยนะคะเพื่อนๆทุกคนทำให้บำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกนะคะ เดี๋ยวเบสจะลองทาให้เพื่อนๆทุกคนดูนะคะ นี่นะคะ โหเนื้อครีมนี่บอกเลยว่านุ่มนะคะแล้วก็ค่อยๆซึมด้วยค่ะ ถือว่าซึมเร็วมากนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะเพื่อนๆทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเบสก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้น